ท่านผู้กำกับ ในสิ่งที่เรานำเสนอพยานหลักฐานทั้งหมดทั้งเตยทั้งน้องเตยน้องแมนเนี่ย ผมเรียนตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าเราพร้อม วันนี้แหละครับเป็นวันที่คำตอบ เป็นคำตอบที่เราทุกคนดีใจมาก ต้องทั้งครอบครัวน้องเตยน้องแมน วันนี้เป็นวันที่เรารอคอยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยว่ากัน นะครับขอเชิญ
เหตุที่ยกฟ้องอะค่ะ
เหตุที่ยกฟ้องเนี่ย
เหตุที่ยกฟ้องอะค่ะ
ก็คือศาลใช้คำว่ามีเหตุอันสงสัยในพยานหลักฐานของโจทก์นะครับ แต่นี้ผมจะไม่ก้าวล่วงในเรื่องของคำวินิจฉัยครับผมคงตอบเพียงแค่นี้ครับ
ความรู้สึกของใบเตยพอศาลยกฟ้องอะค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจมากๆดีใจ ที่ ความยุติธรรมยังมีให้กับเราแล้วก็ดีใจที่สำคัญเลยก็คือพี่แมนได้กลับบ้านด้วยดีใจแทนเวทมนต์ที่ ปีใหม่นี้เขา แล้วก็จะได้แบบเราก็ได้ครอบครัวก็จะได้กลับมาอยู่กันอย่างแบบครบพร้อมหน้าค่ะ
ดีเจแมนว่ายังไงบ้างคะพอศาลพิพากษา
พี่แมนร้องไห้ตลอดค่ะพี่แมนร้องไห้ตลอดค่ะ
ได้คุยอะไรกันไหมนะตอนนั้น
ก็ ไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะตั้งใจฟังในสิ่งที่ศาลกำลังชี้แจงมาทุกอย่างแล้วก็ได้จับมือกันแล้วก็บอกกันค่ะว่าได้กลับไปหาลูกได้กลับไปหาลูก
เนี่ยค่ะมันเป็นความมั่นใจของเราก่อนไหมหรือว่าแบบก็เพิ่งมา
คือเอาจริงๆอ่ะถ้าในส่วนตัวใบเตยก็มั่นใจในความบริสุทธิ์เพราะเราพูดตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆแล้วเราก็ ยืนยันในความบริสุทธิ์ที่ไม่มีพฤติการแบบนี้โดยตัวเองมาตลอดค่ะทั้งตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนมาจนถึงทุกๆชั้นคือใบเตยได้ทำหน้าที่ทุกอย่างของความเป็นพลเมืองดีในการปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่างจนถึงขั้นตอนสุดท้ายในวันตัดสินณวันนี้ค่ะ
อย่างแม่ป๋องเหรอคะ
แม่ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่าน ศาลนะคะที่ท่าน มีความยุติธรรมให้กับเราและครอบครัวขอบคุณทนายอมรขอบคุณน้องๆข้างหลังที่เป็นผู้ช่วยทนายอมรและก็ขอบคุณ ความยุติธรรม ที่ยังมีอยู่ ในประเทศของเรา เรา เอาสำหรับแม่กับเตยนะสำหรับแม่เนี่ย ความเป็นแม่เตยก็เหมือนกัน แม่เนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจมาเป็นเวลา ปีกว่าที่ลูกแม่ต้องโดน เข้าไป จองจำอยู่ในนั้นสิ้นอิสรภาพแต่วันนี้ เป็นวันที่จะพิสูจน์ ความบริสุทธิ์ ของเตยและแมนให้พวกเราที่เป็นแฟนคลับของเราแล้วก็ ประชาชนทุกคนได้ทราบว่าสองคนนี้ ไม่ได้มีการกระทำอะไรที่เป็นการหลอกลวงประชาชนเลย หลักฐานเราแน่น นะคะ ทนายเราก็หาหลักฐานเก่งมากค่ะ
แม่ป๋องเล่าวิธี
แม่ได้คุยกับทนายแม่ได้คุยกับดีเจแมนยังไงบ้างไหมคะพอผลตัดสินออกมาแล้วอะ
เมื่อกี้เหรอคะ ก็ไม่ได้คุยได้เข้าไปกอดเฉยๆเพราะว่ายังไม่อยาก disturb อะไรเขามาก แม่มัวแต่ดีใจอะค่ะ โทรศัพท์บอกญาติบอกพี่บอกน้องในวงการที่สนิทสนิทกัน แล้วก็ ดีใจที่ว่าเดี๋ยวจะได้ไปรับลูกกลับบ้านและไปหาน้องเวทมนต์ความเป็นแม่ค่ะ นะคะ แม่ไปหาพี่แมนทุกวันปี7 เดือน ไม่เคยเว้นเลยค่ะ
คุณทนายคะในเรื่องของคดี
ตลอดเวลาระยะ 1 ปี 7 เดือนที่แม่ต่อสู้มาค่ะ หลายคนก็คิดว่ามันเสียเวลาสำหรับพี่แมนกับพี่เตยไปเยอะมาก ส่วนนี้เรามีวางแผนที่จะ ทำยังไงต่อไปไหมคะ
ก็วางแผนให้เขาสองคนเขาบริสุทธิ์แล้วนี่คะต่อไปนี้ งานการก็จะวิ่งเข้ามา หาเขา แล้วเพราะเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะสองคนนี้ ก็ ยังมีชื่อเสียงอยู่เนาะ แม่ก็ ยังเล่นละครอยู่เนาะ
ถ้าทางอัยการเขายังจะอุทธรณ์ต่อ
ละคร อันนี้ต้องให้ท่านทนายแล้วค่ะ
ทนาย
อ๋อครับใน
อัยการ มีผู้เสียหายจำนวนมากถ้าอัยการ
ผมโด
เราไม่เกี่ยว
ยทางปฏิบัติแล้วครับผมก็ไม่อาจจะตอบแทนท่านอัยการได้นะครับว่าจะอุทธรณ์หรือไม่เพราะเป็นดุลพินิจของท่านอัยการ แต่ ในส่วนตัวของผมนะครับผมพอใจในคำพิพากษาในคดีนี้ครับ ท่านให้ความเป็นธรรมกับทางเรามากครับ เราเตรียมตัวมาตั้งแต่วันที่เราพร้อมเดินก้าวเท้าแรกไปที่ DSI บัดนี้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นผลแล้วครับ เราก็คงยืนยันในสิ่งที่เรา ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่มีผล สื่อทุกสื่อในขณะนั้นที่น้องเขาออกไปมันทำความเลวร้ายให้กับตัวภาพลักษณ์ของน้องทั้งสองคนบัดนี้มันได้มีการ ถูก ตีแผ่และก็เปิดเผยให้ความยุติธรรมน้องกลับมาเป็นบุคคลเหมือนเดิมอีกแล้วครับ
แล้วถ้าเกิดมีการอุทธรณ์ขึ้นมาค่ะ เรามีการเตรียมการเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างสเต็ปสอง
ในเรื่องของอุทธรณ์ผมพร้อมเหมือนกันนะครับผมพร้อมตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมพูดตะกี้แล้วในอุทธรณ์เนี้ยผมก็ยังพร้อมยืนยันหมัดแน่นว่าเราพร้อม ทุกศาลไม่ว่าศาลไหน และยังยืนยันในเรื่องของข้อเท็จจริงที่เราสู้ในวันนี้ด้วยว่าน้องเขาไม่ทั้งสองไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นฟอเร็กเลย ขอบคุณครับ
ค่ะขอให้ทนาย
อ๋อ อ๋อโอเค
ค่ะ
อ่าค่ะ
ทนายเฟิร์น
ก็ตั้งแต่วันแรกที่ช่วยทำคดีนะคะ ก็คุยกันมาตลอดกับพี่แมนกับพี่เตยว่า ถ้าเราบริสุทธิ์จริงเราก็ไม่ต้องกลัวอะไร แล้วก็วันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วจากคำพิพากษาของศาลว่าพี่ทั้งสองอะค่ะ บริสุทธิ์ก็ขอบคุณศาลเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เตยค่ะขออนุญาตถามหลังจากนี้ในความสัมพันธ์สามีภรรยาระหว่างพี่เตยกับพี่แมนจะดำเนิ
ไปทิศทางไหนคะจะกลับมาจดทะเบียนกันไหมหรืออย่างไร
ก็อันนี้ให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะตอนนี้เราโฟกัสที่น้องเวทมนต์เป็นหลักน้องเวทมนต์เป็นหลักเลยค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้ ค่ะ
คงเป็นวันนี้ครับเรื่อง EM อะ
ที่ศาลเลยค่ะที่ศาลเลยค่ะ
ซึ่งตอนเย็นก็จะเดินทางไปรับพี่แมนด้วยกัน
ค่ะ
ปล่อยตัวประมาณกี่โมงครับ
ไประเบียบของทางราชทัณฑ์
2 ทุ่ม
ผมว่าน่าจะประมาณทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ทางคุณแม่ทางน้องเตยเนี่ยก็อาจจะไปคอยรับขวัญน้องเขาอะครับอาจจะไปก่อนก็ได้ครับ
แม่เตรียมน้ำมนต์ไปแล้วค่ะ
สถาน
เตรียมเสื้อผ้า
เรือนจำพิเศษ
ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
ค่ะ
ไม่พาค่ะ พาพ่อไปหาน้องเวทมนต์
อันนี้แม่มูมาก่อนที่จะมาฟังคำพิพากษา
แม่มูค่ะแม่สายมู
นี่แหละครับคือสิ่งยึดเหนี่ยวของคนไทย
ของคนไทยแล้วก็ คนแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญนะคะ
ทางด้านคุณพ่อว่าไงบ้างคะแม่
คุณพ่อก็ดีใจตามภาษาแกไม่ค่อยพูดค่ะแต่แกดีใจร้องไห้ค่ะ
แม่ป๋องบนไว้เยอะไหม
อะไรนะคะ
บนไว้เยอะ
อ๋อบน ไม่เยอะ ไม่เยอะเอาที่หลักๆสำคัญ ที่เรานับถือ ค่ะ ไม่เยอะค่ะ
เสียไป1 ปี 7 เดือน กับ ชื่อเสียงอะค่ะเราจะสามารถเรียกร้องชดเชยอะไรได้บ้างคะ
มันมองด้วยสองส่วนนะครับคือส่วนแรกความเสียหายต่อชื่อเสียงเนี่ย ก็เป็นเรื่องของสังคม นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของการจะติดคุกถ้าดูเหมือนว่าเฮ้ยฉันไม่ผิดแล้วจะติดคุกฟรีหรือไม่ไอ้ส่วนนี้ค่อยว่ากันอีกทีครับค่อยพิจารณาอีกทีว่าเพราะมันมีกฎหมายอยู่ว่าจะเรียกค่าทดแทนค่าสินไหมทดแทนส่วนนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องว่าอีกทีแต่ในชั้นนี้คดีอย่างถึงที่สุดคงพูดอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ครับแต่เรื่องพูดอย่างเดียวก็เรื่องของ ขอทางสังคมครับ คืนความเป็นธรรมให้กับน้องก็สองคนด้วยครับ
ใช่ค่ะ
เขาตกทุกข์ได้ยากมาปี7 เดือนกับเย็นน้องแมนนะครับ มันสาหัสนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเรื่องของลูกสาว สิ่งที่เราบอกว่าเอ้ย พ่อไปไหนบัดนี้นะครับ ได้คำตอบกับน้องเวทมนต์แล้วครับเขากลับบ้านแล้ว
วันนี้ก็เหมือนว่าเป็นการที่คืนอิสระให้กับทั้งแมนและใบเตยคืนความบริสุทธิ์อยากบอกอะไรกับบุคคลที่เคยเข้าใจผิดหรืออะไรไหมคะในวันนี้ที่แบบ
อ๋อ
ค่ะก็ ที่สำคัญเอาจริงๆแล้วอย่างแรกเลยอยากขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกกำลังใจทุก เขาเรียกว่าทุกคนที่อยู่เคียงข้างนะคะมาตลอดตั้งแต่คือสำหรับใบเตยเนี่ยไม่มีใครคนใกล้ชิดไม่มีใครห่างหายไปไหนเลยเราขอบคุณมากๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการทุกคนค่ะขอบคุณที่ยังเชื่อมั่นแล้วก็ ยังศรัทธาในตัวใบเตยอาร์สยามและครอบครัวของเรา ขาดไม่ได้ใบเตยต้องขอบคุณสำคัญที่สุดคนที่อยากขอบคุณที่สุดเลยก็คือทนาย ทั้งสองคนค่ะเพราะว่า คือเราเป็นคนที่เพิ่งเจอคดีครั้งแรกในชีวิตเราเพิ่งได้เรียนรู้ว่า ทนายที่ดีและเก่งและใช้วิชาจริงๆในการที่ประกอบสัมมาอาชีพอย่างซื่อสัตย์สุจริตซื่อตรงโดยไม่ได้แบบหวังสิ่งใดตอบแทนเนี่ย หายากมากๆหายากมากๆใครที่จะเจอทนายดีๆซึ่งใบเตยโชคดีที่ได้เจอทนายที่เก่งแล้วก็เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนมีวิชาจริงๆยังไงก็ขอบคุณพี่เฟิร์นขอบคุณพี่จิ้งอย่างที่สุดเลยนะคะขอบคุณมากๆทนายเก่งเก่งจริงๆแล้วก็ ขอบคุณ ทุก เขาเรียกว่าทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนที่ผ่านมาในวันที่ผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ใน EM อยู่อะค่ะ ยังมีการจ้างงานยังมีการได้รับโอกาสให้กลับไปทำในสิ่งที่รักอีกครั้งนะคะขอบคุณเฮียขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยค่ะที่เอ็นดูผู้หญิงคนนี้แล้วก็ครอบครัวของเราค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยค่ะ
ใบเตยวันนี้โล่งมากเลยใช่ไหมคะโล่งใจมาก
แม่ก็ เอาลูกพูดก่อน
ค่ะ
โล่งไหมลูก
โล่งค่ะ โล่ง
หลังจากนี้ค่ะหลังจากแบบก็เป็นของขวัญชิ้นใหม่
ปีใหม่
เนอะมีการวางแผนจะพาพี่แมนไปไหนไหมหรืออะไรยังไง
ยัง
ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะตอนนี้แค่ให้เขาได้เจอลูกค่ะได้เจอลูกได้อยู่กับลูกมากที่สุดก่อน
เห็นว่าแบบมีการกอดกันหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยในวันนี้เนอะรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบอ้อนกอดกันจะกลับมาหาเราแบบถาวรและอ่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะก็รู้สึกว่า มันก็สำคัญเลยคือเรามองไปที่ลูกที่เขาน่าจะต้องการอ้อมกอดนี้มากกว่าตัวเราเวทมนต์เขาคงจะดีใจมากเพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเขาถามถึงพ่อเขาตลอด ใช่ค่ะ
แม่ป๋องคะเป็นห่วงอนาคตของ
ยังเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม่ป๋องเป็นห่วงอนาคตดีเจแมนนะคะที่บาดแผลที่เกิดขึ้นอาจจะมีผลกระทบกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่หน้าที่การงานหลังจากนี้อะไรเงี้ย
แม่เชื่อมั่นในตัวลูกแม่นะคะพี่แมนเข้มแข็ง แล้วก็มีจิตใจที่ ยังไงดีอ่ะเขา มีพระเป็นที่พึ่ง มีเกจิอาจารย์ที่ดีๆคอยแนะนำแล้วก็เวลาแม่ไปเยี่ยมแม่ก็จะพูดเสมอว่า เราต้องอยู่กับปัจจุบันนะลูก นะคะแล้วก็พระอาจารย์ทุกๆองค์ที่ให้กำลังใจแม่ที่เป็นพระอาจารย์ของแม่ 2-3 องค์ที่แม่เคารพนับถือท่านจะให้กำลังใจตลอดแล้วก็ให้มาฝากแมนตลอดแม่ก็จะบอกกับแมนแล้วก็ เขาเข้มแข็งค่ะ อนาคตเขาต้องไปได้ดีเพราะว่าแม่เชื่อมั่นว่าลูกชายแม่เป็นคนดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ